ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาเจอ โอ้โห คุณอ้ำนะครับ วันนี้ผมจะมาเข้าเซิร์ฟอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากให้โปรเดี๋ยวไอ้นั่นนะครับ คอมเมนต์กันมาก่อนเยอะๆนะครับ แบบนะครับ นี่ เซิร์ฟพี่สมชายอยู่ไหนนะเซิร์ฟพี่สมชาย เซิร์ฟพี่สมชายไปแล้ว ก็เข้าเซิร์ฟนี้กันเลยครับ เซิร์ฟไอตัวที่มันยาวๆนะครับ ใครอยากเล่นมาเล่นได้นะครับ เดี๋ยว เขียนเลยครับ VAST นะครับ แต่ผมทิ้งลิงก์ไว้เป็นนะครับก็ขออภัยนะครับ ถ้าทิ้งเป็นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ผมโปรเอาครับ ผมเจอคนอื่นแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมมาแล้วครับ สวัสดีสวัสดี ผมไม่พูดอะ
สวัสดี
ยังไงดี สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี คนไทยเปล่าคนไทยเปล่า ยิงเลยนะครับ
อย่ามาเกรียนนะเว้ย ผมมาแจกของ
สวัสดีสวัสดีคนไทยครับคนไทยครับ ผมอัดคลิปอยู่ครับผมอัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ครับ ผมโปรแล้วครับผมโปรแล้วไม่ต้องโปรให้ผมครับ ผมอัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่นะครับ ดูช่องผมได้นะครับ พิมพ์ไปว่า MOAEVVA เอ้ย MOAE แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ GG เขียนแค่นี้แหละแล้วจะเห็นผมเป็นในนั้นครับ เดี๋ยวก็เห็นช่อง YouTube ผมเอง แล้วคุณก็ไปดูตัวคนเองนะครับ ตัวคนดำมากเลย ผมขอปืนสไนหน่อยครับขอปืนสไนครับ ผมก็ไม่มีปืนสไนนะครับ นี่มันเยี่ยมยอดมากเลย ขอปืนสไนหน่อยครับขอปืนสไนสไน ขอปืนสไนหน่อยครับสไนครับสไน เข้าเลย เข้าเลยเนาะ แป๊บครับ ค้าง ค้าง ค้างครับ ค้าง ก็คือค้างเลยครับ แหลกมาก แหลกมาก ตอนนี้แบตผมเหลือ 10% แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็เลิกแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมค้างครับ ยังไงก็ขออภัยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แค่นี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปมากกว่านี้ แต่อันนี้มันค้างนะครับ ขออภัยก่อนนะครับ